สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา ค่ะ รีวิวของจิ๋วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ขออภัยนะคะ เริ่มจากขวดน้ำเปล่านะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะทุกคน ต่อไปก็เป็นขวดไวน์นะคะ ทุกคนนี่ใครอยากให้เรานะคะ แสดงเรื่องละครของจิ๋วกับ กับ LOL ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่นะคะเรามีแก้วน้ำทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ มีสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นขวดน้ำผึ้งอ้าวตรงนี้หายสงสัยแตกนะคะ ต่อไปเป็นถ้วยคัพเค้กค่ะทุกคน อ่า ต่อไปเป็น แก้วไวน์อ่า แก้วไวน์ แก้วไวน์หาอยู่ ขนมอะไรอะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาดูหน่อย ใครรู้จักก็คอมเมนต์มานะคะ ต่อไปเป็นไอศครีมสีส้มนะคะ มีรูปสายรุ้งด้วย อู้น่ารัก ต่อไปนะคะเป็นเค้กค่ะ นี่เค้ก แบบฐานมีฐานรองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเค้กที่ไม่มีฐานรองนะคะ นี่ อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พูดง่ายๆว่าติดตามหรือว่ากดไลค์หรือว่ากดแชร์นะคะ กดไลค์ก็คือกดไลค์นั่นแหละ <laughs> บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ